เอาพระประธานอยู่ที่ อะไรล่ะถ้ำอะไรฮะ จำได้ไหม ถ้ำเมาะถ้ำอะไรฮะ ถ้ำมอกหรือถ้ำอะไรที่เราไปนั่นนะ ถ้ำตะมอกหรืออะไรนี่แหละ ถ้ำตะมอกหรือถ้ำอะไรนี่แหละ นั่นไปอัญเชิญพระประธานไปประดิษฐานไว้ที่ ถ้ำอุโบสถ ฮะ ถ้ำตะล่อม เลยไปประดิษฐานไว้อุโบสถ รถที่บาเรานี่คันเก่าๆนี่นะ ตอนแรกปั๊บ สุดได้สตาร์ทไปพังอยู่ที่ลำปาง ครั้งที่สองไอ้นั่นหม้อน้ำ ทะลุแตก รถที่ป่า ก็เลยได้ขึ้นภูชีฟ้าหรือแตกฝูงปีนั้นนะ จำได้นี่แหละแล้วนี่ครั้งที่สองนะ ครั้งที่สองนี่ที่ว่าไป อัญเชิญพระประธานมา ว่าจะไปประดิษฐานไว้ที่โรงพยาบาล เอาก็เป็นเหตุคล้ายๆคลึงกันนะแต่ว่ารถเราไม่เป็นไรหรอกแต่ว่ามันก็หวาดเสียวนะเมื่อวานนี้ถ้ามาก็คือเต็มๆเลยจังๆเลยเรานี่นะ อยู่คันหน้าพอดีไง มันเหวี่ยงหลบมาแล้วไง แล้วก็เลยนึกถึงว่าเอ้า มีเหตุอะไรกันนะสองครั้งนี่ สองครั้งที่เรื่องพระประธานนี่นะ แต่ตอนนั้นคนไม่เป็นไรหรอกแต่ว่ารถเนี่ย รถจะมีปัญหาทุกครั้งเลย แต่เดี๋ยวนี้รถเราก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่ารถคันอื่นเนี่ยเกือบแหกโค้งมาชนไง ตอนนั้นรถเรามีปัญหากันหนึ่งเพราะรถมันก็เก่าแล้วมันก็ธรรมดาแล้วแต่ว่า เหมือนมันเข้ากันไงระหว่างที่ว่า ไอ้การที่อัญเชิญพระประธานไปประดิษฐานไว้ที่จุดนั้นจุดนี้มันจะ มีสองครั้งนี่แหละสองครั้ง แล้วก็ครั้งแรกก็ อย่างที่พูดให้ฟัง ก็มีเหตุหลายอย่างนะ คนที่ไปด้วยก็ทั้งไอ้นั่นนะทั้งไอ้ โดนไอ้ ถังแก๊สหล่นทับหัว ยายนั่นน่ะยายอะไรนะ นี่ยาย <laughs> ฮะยายนางไงใช่ไหม นั่นแหละครั้งแรกโดนแก๊สเอ้ยครั้งแรกจริงๆนี่อ้วก ขอลงจากรถตู้มานั่งอยู่ข้างหลังรถปิกอัพ ลงจากรถตู้นั่งลงปิกอัพพอปิกอัพนั่งปิกอัพคันแรกรถไปชนกันนี่ยายนางคนเดียวนี่แหละ รถก็นี่รถนั่งกับรถแม่ถา นี่พูดถึงไหมเหตุการณ์นะลำดับเหตุการณ์ดู นี่ไปกับอัญเชิญพระประธานเหมือนกันนะลูกนะแบบเดียวกันนี่แหละ ทีนี้ไปนั่งรถเมถาพอไปนั่งรถเมถารถเมถาก็เลยไปชนกับ รถแข่งเขาไง เกิดเป็นเรื่องนั้นนะ แข่งชนกับคนรวยเขานะ นั่น ได้เรื่องนั้นนะ ดีนั้นตำรวจไปด้วยก็เลยคุยกันอะไรพอรู้เรื่องหน่อย แต่นี้แกก็เลย ไม่ไหวอีกแกก็เลยลงจากรถนั้นมาขึ้นรถก็ ปิกรถที่มีเตาแก๊สเนี่ยรถปิกอัพเราเนี่ย พอย้ายจากรถนั้นก็ แก๊สก็ล้มทุบหัวแกก็หัว โนเลยนะนั่นนะ โอ้นี่ นี่ก็สองครั้งนี่นะมันเป็นนี่ เรารู้สึกทองดูเมื่อวานนี้ก็ถ้ามันเกิดเหตุหนักก็คือจะซัดกันเปี้ยงแหละเมื่อวานนี้ เพราะมันมาแล้วไงมาแล้ว <laughs> เขาก็ดูโอ้เสียแน่ๆนะเพราะมันไม่มีที่ไปแล้วไง แต่นั้นก็เบี่ยงกลับพอเบี่ยงกลับไปก็ ลงตะคองไป ฝุ่นตลบ พอมองดูคนในท้ายรถไม่มีไงในกระบะไม่มี เราก็เลยเอาดีใจเราก็เลยอยู่ตรงนั้น ก็เลยมองดูเราไม่รู้นะตำรวจก็เพราะว่า เราก็จะรีบอยู่เราก็ว่างั้นเพราะว่า มันคงไม่เป็นไรหรอกเราว่านะเพราะว่าเขาอันนี้ของเขาเองเราก็เลยพากันมา ทางด้านนี้ทางด้านรถ พระประธานนี่ก็เลยเห็นว่าเขากำลังคานออกมาไม่ตายหรอก กำลังคานออกมาจากรถเนี่ย เอาพิจารณาดูนะลูกนะแปลกๆกันนะนี่ครั้งสองครั้งแล้ว นี่ครั้งนี่เป็นครั้งที่สองเลย นี่คงไม่มีครั้งที่สามเลยนะ นี่ถ้ามีครั้งที่สามเป็นเหตุอีกก็แสดงว่า มีฤทธิ์มีเดชเรื่องนี้นะเรื่องอยากจะลองของ ว่าพระประธานนี่แน่ขนาดไหน <laughs> เท่าน้องนี่แหละ ว่ามีฤทธิ์มีเดชขนาดไหนพระประธานนี่นะ เนี่ย ว่าไอ้ พระประธาน องค์นี้เป็น ใครนะลืมชื่อ แกไม่เคยเห็นนะ แต่พอได้ยินได้ฟังหมู่พูดได้ฟังก็เกิดความศรัทธา ก็เลย ไปบูชาพระประธานรูปใหญ่รูปองค์ใหญ่นี้มา หลายตังค์นะ หลายตังค์นะไม่ใช่ว่าน้อยๆตังค์นะ ก็มาถวายเฉยๆนี่ เหมือนกับพร้อมกับอุบาสกกาเขาถวายพระองค์ยืนประธานพร ที่เราเจตนาตรงนั้นอยู่ที่อนุสรณ์สถานบ้านนนบัวแดง ทีนี้พอ ไว้ตรงนั้นเราก็โอ้มันไม่มีที่เก็บเพราะว่าเป็นที่เล็กๆนะเพราะเจตนาเราไม่อยากทำศาลาไงเพราะเราอยากให้เป็นอนุสรณ์สถานเป็นพระพุทธรูปแล้วก็มีเศวตฉัตรครอบอยู่ข้างบนเจตนานะแต่ลูกเขาอยากทำศาลาถวายเราก็เลยแล้วแต่ใจนะให้เข้าไปก้าวไก่ ตรงนี้ก็เลยมีพระ รูปหนึ่งที่เป็น พระบวชมา10 กว่าพรรษาแล้วล่ะ พอพูดให้ฟังว่าเป็นพระก็ดูคือ คุกคีกันมาเป็นปีแล้วล่ะ ไปอย่างนั้นไปกราบไปไหว้องค์ท่านตลอดนั่นเป็นตำรวจเก่าเบื่อหน่าย ในการเป็นตำรวจก็เลยลาออกจากการเป็นตำรวจแล้วมาบวช10 เกือบ 20 ปีแล้วว่าอย่างนี้นะ ก็เลยพูดถึงเรื่องนี้มาครั้งหนึ่งแหละ ก็ว่า ให้เกียรติราธนานิมนต์ มาเรื่อยๆหลวงปู่จะว่ายังไงเฮ้ยทำไมว่านะ อาราธนานิมนต์อยู่เลยก็ได้ถ้าผอ.เห็นว่า พระรูปนี้สมควรกราบสมควรไหว้ แต่ก็ให้ แต่ว่าที่แปลกก็จะว่าเป็นนิกายเพิ่นว่า เฮ้ยไม่ได้เกี่ยวพระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติ เราจะแตกแยกสามัคคีเดี๋ยวนี้เรากำลังนึกตึกตองดูอยู่ว่าสองนิกายนี้เป็นหนึ่งเดียวกันได้ไหมเราว่างั้น มันก็คงเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะต่างฝ่ายต่างมีทิฏฐิ เราอยากเห็นว่าความสามัคคีของพระเรา นิสัยเราเป็นอย่างนั้น ไม่อยากเห็นการทะเลาะเบาะแว้งกันพระพุทธเจ้าเนี่ยบัญญัติถึงการบวชมานี่ก็เพื่อให้มาละกิเลสต่างฝ่ายก็ต่างมาละกิเลสไม่ใช่ว่ามาสั่งสมกองกิเลส มาแล้วก็พากันมาก่อมาสร้าง แล้วก็มาแย่งอุบาสกอุบาสิกากันนี่ไม่มีเรานี่ ถ้าเดี๋ยวนี้ถ้าเป็นไปได้นี่เราไม่มีบาตรมีขวดเราเข้าป่านี่เงียบแล้ว ไม่ได้มาเกี่ยวมันไม่ยุ่งกับทั้งโลกนะลูกนะ อันนี้เรายุ่งก็เพราะว่าวิบากกรรมเราแค่นั้น ก็เลยพูดให้ผอ.ฟังก็นี่ราธนานิมนต์มาเลยนะท่านอยู่เลยก็ได้บางท่านก็มีที่อยู่แล้วหลวงปู่นะ ท่านคงไม่มาหรอกแต่ว่าผมอยากให้ มาพักเป็นบางช่วงบางอะไรไปพอได้ทำบุญก็สาธุนะ เราไม่ไปก้าวก่ายนะกันนะที่บอกว่าเป็นนิกายหรืออะไร ให้อยู่ด้วยกันได้ไหม อย่าให้มีนิกายนั้นนิกายนี้ได้ไหมมีนิกายเดียวก็คือนิกายที่เป็นสักยบุตรพุทธชินโรสนี้ได้ไหม เนี่ยอันนี้เรามาทะเลาะเบาะแว้งกัน นี่แหละที่พ่อก็ซัดเรื่อยๆว่าพวกหัวโล้นห่มหมาไอ้พวกผ้าเหลืองห่มหมา นั่นน่ะนี่ลงไอ้ปู่มั่นนี่ซัดเรื่อยนะ บวชมาเปล่าๆหัวโล้นเปล่าๆซะแตกเปล่าๆรู้เข้าใจไหม นี่พูดดีพวกนี้รับไม่ได้ ไม่ต้องพูดแบบภาษาคุยนะ เพราะภาษาธรรมนี่นะเรียกว่าภาษาธรรม หลวงปู่มั่นนี่ซัดเลยนะ แต่บวชมาแล้วก็บวชมาก็ให้อยู่ในธรรมอยู่ในวินัยนะเพราะพระวินัยเป็นอายุของพระพุทธศาสนา ถ้าพระวินัยยังอยู่พระยังรักษาพระวินัยอยู่ตราบใดพระพุทธศาสนาก็ไม่เสื่อมก็ยังอยู่ตราบนั้นตลอดไป เลย 5,000 ปีไปเป็นหมื่นเป็นแสนปีนู่น แต่นี่คนเรามันก็ได้แต่คิดนะ ไม่เหมือนเราหรอกนี่ได้พูดถึงนี่ไอ้เรานี่ ต้องการที่อยากจะให้ความเจริญรุ่งเรืองทั้งประเทศชาติบ้านเมืองทั้งสถาบันทั้งพุทธศาสนาด้วยนะไม่เหมือนหมู่เรานี่นะไม่อยากเห็นการทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะเราเป็นพระเป็นสมณะนะ ไม่ใช่ว่าเป็นพระพวกพระเหลืองห่มหมาจะไปเหี้ยวอยู่กับหมู่อย่างนั้นนะ เนี่ยยิ่งเดี๋ยวนี้ก็มีตัวบทกฎหมายมา พูดถึงว่าเอ้าถ้าพระอยากขับรถก็ขับรถได้ แต่ว่าถ้าทำผิด ก็คือเกิดรถชนคนตาย เกิดอะไรเกิดขึ้นมา ให้มีความผิดเหมือนกับตัวบทกฎหมายทางโลกเลย แล้วก็จับสึกแล้วก็ไม่ให้บวชอีก แต่นี่เขามีมาอย่างนั้นนะแต่ถ้าไม่สมควรก็อย่าไปขับ แต่เราไม่พิจารณาดูแล้วก็มันไม่สมควรนะ เพราะว่าคำว่าไม่สมควรเป็นอาบัติทั้งนั้น ถ้าจะยกอาบัตินั้นขึ้นมา มันสมควรด้วยเหตุอะไรอ่ะ มันมีเรื่องอะไรที่ต้องไปขับรถ เนี่ย10 ปีเราอยู่ป่าเราเดินเรานั่น ตั้งแต่เราบรรพชามานี่เราเป็นที่ไหนไปไหนมาไหนนี่โอ้ยมีแต่เดินเราเดินเราเดินเราเรานี่ นานๆทีหรอกที่เราจะอนุญาต แล้วให้รถรับนั่น เขาไม่จอดจอดรับเราไม่รับเราไม่ขึ้นนะ เราระลึกถึงศาสดาเราระลึกถึงพ่อเราคือพระพุทธเจ้านี่ แม้แต่วันที่ เข้าสู่มหาปรินิพพานวันที่พระองค์ เรียกว่าคล้ายๆกับว่า ป่วยหนักเนี่ย พระองค์ก็ไม่ได้เห็นว่าขึ้นรถไม่เห็นใครว่าแบกหามเนี่ยเดินไปนิพพาน ดูที่ ระยะทางกี่โยชน์ล่ะ ไอ้เรานี่เป็นอะไรนี่หน่อยก็ขึ้นรถอะไรนี่หน่อยก็ขึ้นรถ จะเป็นจะตาย นั่น ไอ้เรานี่10 ปีเราอยู่ป่าเราไม่เคยขึ้นรถ คำไหนคำนั้นเรานี่นู่นในป่าในเขานู่นที่ฝากเป็นฝากตายเรานั่น ฝากเขาลงนาไปนู่น นั่นพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ มอบกายถวายชีวิตลงที่นั่น ตายในป่าในเขาผมมีความสุขนี่ก็เพราะว่าเราเห็นนี่เห็นเนี่ยแต่ว่าพระเราหรือมนุษย์เรานี่มันไม่มีความ เมตตาต่อกันเลย มันเป็นเจ้าลัทธิเจ้าทิฏฐิ ทั้งพระทั้งบาสุจิกา ที่มองดูแล้วนี่มันไม่ ถึงใจเราได้ไม่ใช่อะไรหรอก ไปพูดกันดีๆนี้ได้ไหม นั่นปฏิบัติแบบดีๆที่ตามธรรมตามวินัยนี้ได้ไหมไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันได้ไหมมันก็ไม่ได้อีกอ่ะจะบอกว่าตั้งแต่พ่อผัวกับเมียยังทะเลาะกัน พ่อกับแม่กับลูกยังทะเลาะกันอยู่ ถ้าจะพูดถึงนะลูกนะแต่เราไม่อยากทะเลาะกับใครนี่ได้ไหมหรือจะมีเรารูปเดียวเป็นงั้น ตั้งแต่ที่เป็นฆราวาสนี่แต่พูดถึงนี่เหตุผลเอาตอนนั้นเหตุผลเป็นเครื่องวัด การทะเลาะเบาะแว้งกันนี่มันเหมือนกับพวกหมาอย่าไปว่าสุนัขนะเพราะสุนัขนี่มันงามไป มันพวกหมากัดกัน เห็นพระพวกเห็นพวกพระทะเลาะกัน เราว่าเหมือนหมากัดกัน เห็นอุบาสกอุบาสิกาทะเลาะกันก็เหมือนหมากัดกัน มันไม่มีสมบัติของผู้ดีเลย แต่คำดูด่าว่ากล่าวกันนี่โอ้จะไอ้เขี้ยไอ้อะไรนี่โอ้ พูดกันได้ยังไง ใช่ไหมล่ะเราก็พูดกันแบบเป็นสัมมาวาจาไม่ได้เลยเอาเหตุผลว่ากันไม่ได้เลยด่ากันหาวิมานเลย นะดูสิ ไอ้เรานี่เรียกว่าเราพูดดีเกินไป เวลาเราพูดเนี่ย ผมก็รับยากอีกเพราะเรามันตรงหน่อย เราบอกว่านี่มันเป็นภาษาของพวกเธอภาษาของพวกไอ้กุย ภาษาของพวกไอ้กุยฟังได้ภาษาผู้ดีผู้ดีนี่เขาจะฟังรู้เรื่องอะ เราประมาณไม่เขาก็ฟังรู้เรื่องใช่ไหมล่ะแต่สำหรับไอ้กุยเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องมันต้องใช้ภาษาแบบสัตว์เดรัจฉานบ้างเอากันอย่างนั้น เราอยากเห็นความปรองดองกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวกัน อยากเห็นพระทรงมรรคทรงผลทรงโสดาติกิตาอนาคาและอรหันต์นั่น เรานั่นเป็นอย่างนั้นนะ อันนี้เห็นแต่ทรงเปรตทรงผี มันทรงผ้าเหลืองห่มหมามันเป็นอย่างนั้น จะเคยเห็นไหมอ่ะ ในเวลาที่ เราเอาธรรมะออก ฟังรู้เรื่องกันไหม ก็แสดงว่านู่น อยู่ก้นบึ้งนู่น อยู่ก้นมหาเวจีนรกนู่น พระเราอุบาสกาเรา ชาวพุทธเรานี่ผู้ดีก็ยกไว้เหนือก็เหนือก็หม่อมนะ เพราะเราธรรมะเรื่องมรรคเรื่องผลดอกนี่ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ อ้าวแล้วก็พากันบวชมาทำไม บวชมาหา ขับรถเล่น ไปหาเล่นไก่ตีไก่ชนกัน ไปหาเล่นมวยหาเล่นอะไรกันนั่นแหละ แล้วก็บวชมาทำไม ให้เขากล่าวเขาว่าเฉยๆนั่นแหละที่พ่อพูดเต็มไม่เต็มหน่วยว่าพวกเหลืองห่มมา พวกทำลายศาสนาคือพวกนี้ นั่นแล้วพระวินัยเป็นอายุของพระพุทธศาสนาน่าจะเข้าใจน่าจะให้มันฝังลึกในใจบ้าง นั่นปฏิบัติตนเป็นพระเป็นธรรมะให้เขากล่าวเขาไหว้บ้างเหมือนสมบูรณ์ตรงนั้น อันนี้ที่เราออกมานี่ก็ ด้วยเหตุด้วยผลไม่ใช่ว่าเราเจตนาออกมาใช่ไหมล่ะ นี่ไปออกมาแล้วนี่เรารับไม่ได้ เนี่ยรับไม่ได้กับหมู่กับคณะ รับไม่ได้กับพระ นี่นั่นวัดใกล้ๆเรานี่ส่วนนั่น ไม่ใช่วัดนี้นะวัด อะไรล่ะวัดเลยไปนั่น มาทำกำไก่แก้ว ไม่รู้ว่าใครถอนป้ายของเขาไปนะ หลายวันแล้วเหรอไม่มีป้ายนะตรงนั้นนะ เนี่ยไม่มีป้าย ป้ายไม่เห็นป้ายอย่างดีนะไม่รู้ว่าใครถอนไป เขาถอนไปหลายครั้งแล้วนะที่เรามองเห็นนี่ ครั้งหนึ่งเขาเอาไปยัดใส่อันนั้นไว้ให้รถเหยียบรถมันไม่เหยียบรถเขาก็เห็นป้ายว่าเขาก็ถอยเขาก็หลบหนี รถไถหนึ่งเขาไปยัดใส่ในดินให้รถไถเหยียบให้รถไถก็ไถกบ ทีนี้ตอนนี้ยกหายไปเลย2 วัน 3 วันนี่แหละไม่เห็น เขาแสดงว่าไม่พึงพอใจกันหนักสักกัน มันก็เห็นที่เขาเห็นเมาเหล้าทุกวันใช่ไหมล่ะ มันก็กระเทือนใจที่แต่นี่บ้านเรานี่เป็นบ้านแปลกประหลาดนะ เนี่ยเป็นบ้านประหลาด ชั่วไม่กล้าเข้าไปทำลายไม่กล้าเข้าไป เรียกว่า ให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เข้าไปทำลาย แต่ว่าเรานี่ไม่มีอะไรผิดเพี้ยนมาหาเรื่องเนี่ย เรื่องก็เรื่องแสดงว่ามันพอๆกันหรือไง เนี่ย ที่เราไม่หนีก็เรื่องนี้แหละ เราก็อยากจะทราบเหมือนกันว่าไอ้คุณงามความดีที่เราสร้างมาหลายภพหลายชาติเนี่ย จะสามารถที่จะทำให้ คนหูหนวกตาบอดเป็นคนหูดีตาดีบ้างไหม1 ในล้านก็ยังดีนั่น เราก็อาศัย1 ในล้านเราไม่ได้เอามาก นอกนั้นเราก็เห็นแต่คนแค่นั้นทั้งพระทั้งโยมก็พอๆกันไม่รู้เรื่องธรรมะเลยไปวัดก็สักแต่ว่าไปตั้งแต่เกิดนู่น นี่ดูดิ ตั้งแต่เกิดนั้นพ่อแม่อุ้มไป พอโตมาหน่อยก็รู้จักก็ใส่บาตรแต่ก็รู้แค่นั้น เอาพระบวชมาก็แค่นั้นก็ไม่รู้เรื่องพระพุทธศาสนาเลยว่าสอนยังไง นั่น สักยบุตรพุทธชิโนรสนี่ ไม่ได้เกิดขึ้นในใจของพระของสมณะเลยแล้วอุบาสกอุบาสิกาเขาก็ไม่รู้เรื่องของเขานี่เราไม่เข้าไปก้าวก่ายนะแต่พูดถึงว่าผู้ที่เข้าวัดฟังธรรมพระสมควรที่จะให้ ธรรมะแก่ลูกแก่หลานเขาให้เขามีข้อคิดคติสอนใจเขาบ้าง อันนี้ก็เป็นทั้งที่เห็นนะ ก็บอกเขาที่พระวินัยของพระมีอะไรบ้าง การรับเงินรับทองก็บอกเขาที่ ไวยาวัจกรของวัดก็มี ใช่ไหมล่ะเขาเขียนไว้ภาวนามาที่ก็ตามทำตามวินัยก็รักษาไว้ที่ เห็นไหมเนี่ยก็เหมือนที่ทำสังคายนาแต่ละครั้งแต่ละครั้งก็เหมือนกันก็เรื่องบาตรเอาไปไว้ในวัดเนี่ย ก็ให้ โยมเข้าไปใส่บาตรจะได้เงินเอาเงินไปใส่บาตรจะได้บุญเห็นไหม ทีนี้พระอรหันต์ก็มาทำสังคายนาใหม่ในครั้งที่สอง แต่เดี๋ยวนี้บาตรเกิดที่วัดวารามไปนะก็วางบาตรไว้ หน้าพระพุทธรูปวางบาตรไว้ที่ตรงหน้าพุทธรูปปางนั่นปางนี่ก็ว่ากันไปเห็นไหมหาอยู่หากินเฉยๆ มันก็เทือนใจเราไม่ใช่อะไรหรอก เรามองดูมันก็เทือนใจเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก มันก็ศาสดาเราเหมือนกับพ่อเราเนี่ย เป็นสินค้าขายทอดตลาดไปเลย นึกถึงตองเนี่ยมันก็กระเทือนใจเรา อย่างครูบาอาจารย์นี่มีแต่ระดับนะ ก็ตั้งไว้ตั้งพระโอ้เอาอยากให้โยมเขาสบายใจใช่โยมเขาสบายใจแต่การทำลายพ่อของตัวเอง เราสบายใจหรือ เขาก็จะถามพ่อแม่ครูอาจารย์ทั่วโลกนี่นะ สบายใจหรือที่ฆ่าพ่อของตัวเองที่ทำลายพ่อของตัวเอง อันนี้เราไม่แคร์ใครนะ เราพูดแบบนี้แหละเราพูดจนถึงวันเราตายนั่นแหละ เราเนี่ยไม่ได้บวชมาเพื่อต้องการลาภสักการะความสรรเสริญเยินยอกับใครนะ เราบวชมาก็เพื่อมรรคเพื่อผลเพื่ออรหัตผลโดยถ่ายเดียว นั่นเราจึงปฏิบัติตามมรรคแปดศีลสมาธิปัญญาศีลเราจึงบริสุทธิ์ไม่ด่างพร้อย ตั้งแต่ก้าวแรกวันประชาจนถึงปัจจุบันและจนถึงวันตายโน่น ไปวัดไหนก็เห็นอย่างนั้นมันก็เป็นกระเทือนใจเหมือนพ่อเรานี่พระพุทธเจ้านี่ เป็นสินค้าขายทอดตลาดเลย ตรงนั้นก็ขายตรงนี้ก็ขาย องค์นี้เท่าไหร่เอานี้เท่าไหร่ดูที่ขายทอดตลาด เอาพ่อไปวางไว้วางไว้เอาบาตรวางวางวางตักบาตรตามประจำวันนะตักบาตรร้อนแบบก็ว่าไปดูที่ มันก็สินค้าขายทอดตลาดไปเลยโดยไม่มีคุณค่าราคาใดๆเลย นี่พวกเราคิดยังไง คิดเป็นของเล่นหรือพุทธศาสนา คิดว่าพระพุทธเจ้าสมณโคดมพระเจ้าเป็นของเล่นหรือพระธรรมพระสงฆ์เป็นของเล่นหรือ เราก็จะประกาศถามพ่อแม่ครูอาจารย์ทั่วโลกนี่แหละ มันก็เตือนใจเรานะ มันไม่ใช่ของเล่นนะขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วย มันเป็นของแท้เป็นของจริงถ้าเพชรก็เพชรน้ำหนึ่ง ถ้าทองคำก็ทองคำน้ำหนึ่ง ขอให้ทั่วโลกเข้าใจด้วย มันไม่ใช่ของเล่นเหมือนที่พวกเราพากันเล่น ปั้นนั่นปั้นรูปปางนั่นปางนี้ขึ้นเล่น พอได้เงินได้ทอง บางทีก็ไปทำ ผ้าหูยันยานท้องโตๆทำสะดือโบโบแล้วก็ไปโยนเหรียญบาทเหรียญอะไรเข้าไป น่าเกลียดไหมนะ ของเล่นใช่ไหม เป็นการพนันใช่ไหมพี่นาวที่ มันก็เทือนใจเราไม่ใช่อะไรหรอกเรานึกถึงตองดูเนี่ย เห็นไหมแล้วก็ว่าเอาถ้าจะพูดถึงว่านี่เรายังแค่นี้เนี่ยนิดหน่อย แต่พ่อแม่ครูอาจารย์ผู้ที่เป็นพระ ผู้ที่บวชมานานๆนี่จะไม่มีความเคารพเทิดทูนเลยหรือ เนี่ย ให้เรานึกถึงตองเรานะนี่เราพูดให้ พ่อแม่ครูอาจารย์ฟังทั่วโลกนี่แหละว่าตัวกาฟังทั่วโลกนี่แหละ ศาสนาเราไม่ใช่ศาสนาเป็นของเล่นนะ ไม่ใช่เป็นศาสนาเป็นสินค้าขายทอดตลาดนะ ก็ดูที่ ในร้านสังฆภัณฑ์หรือใน ไอ้ตลาดพระดูที่ โอ้มันก็เทือนใจเราไม่เคยไปสักทีนะ เรามองดูโอ้มันก็เทือนใจเราไม่ใช่หรอก โอ้เป็นของเล่นเป็นของขายทอดตลาดเลย ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นเลยเหรอ นั่นเห็นไหมล่ะ จากสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ธรรมที่วินัยที่มรรคที่ผลก็กลายเป็นสินค้าขายทอดตลาด ก็เทือนใจไม่ใช่อะไรหรอกที่พูดนี่ ไปไหนก็พอกันเลยนะ วัดวารามไหนก็ไม่เกินกันนะ มันถึงไม่อยากไปนี่แหละก็เรื่องของเรื่องมันนี่แหละ ไม่มีใครที่จะออกมาก็เพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อรักษาไว้ซึ่งธรรมซึ่งวินัยเพื่อเทิดทูนไว้ซึ่งพ่อของตัวเองศาสดาของตัวเองคือพระพุทธเจ้าเลย นั่นที่เราไปเอามานี่ก็เราเห็นเรื่องนี้แหละมันเป็นเหตุนี่นะ เราเคารพนี่แล้วก็มีพุทธรูปอยู่สององค์อยู่นั่น เขามาถวาย ทำไมรับก็ไม่ได้อีกนะเราก็ต้องรับไว้ แต่เราจะใช้ให้เป็นประโยชน์ เมื่อโลกมาสงสาร เขายึดเขาถือ ก็สาธุ ยึดถือด้วยเป็นใจเป็นบุญเป็นกุศลไหมล่ะหรือยึดถือเพื่อเป็นสินค้าขายทอดตลาด ถ้าบอกว่าศักดิ์สิทธิ์ ขายทอดตลาดทำไม เนี่ย ถ้าว่าศักดิ์สิทธิ์ขายทอดตลาดทำไมเจตนาของพวกเธอนั่นเป็นเจตนาอะไร ทั้งพระด้วยทั้งบาสิกาด้วยพิจารณาด้วยนะนี่เราไม่แคร์ใครนะ ฟากเทวดาโน่นถ้าเรา เคารพศาสดาเราแล้วพ่อเราแล้วพุทธเจ้าแล้วไม่มีใครขวางเราได้หรอก เราตายเราก็ตายแบบลูกที่ดีสักยบุตรทุตชิโนรสนั่น สักยบุตรที่แท้เป็นอย่างนี้ บุตรของพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้ เราจะตายกับพ่อเราเราไม่ได้ไปแคร์กับใครนะ ใครจะว่าก็จะทำร้ายเราเราเป็นปกติของเราถึงว่าเราตายนู่นเนี่ย เมื่อเราอยู่นี่ คนจะต้องถูกสะกิดหัวใจบ้าง ให้รู้บ้างว่าสิ่งไหนใช่สิ่งไหนไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าเป็นไปอันหนึ่งอันเดียวกันเป็นไปอันหนึ่งอันเดียวกัน ถ้าเทศธรรมดามันจะรู้เรื่องหรือ มันต้องเผ็ดร้อนมันถึงรู้เรื่อง เหมือนกินอาหารเนี่ยถ้ากินธรรมดาก็มีความสุข อร่อย ถูกปากมีความสุขแต่ถ้ามันเผ็ดล่ะมันก็สะดุดปุ๊บเลย อันนี้ก็เหมือนกันนี่ ให้มันสะดุดบ้างดิให้มันเผ็ดร้อนบ้างดิ เราไม่อยากเห็นการที่ทำลายพุทธศาสนา เราถึงเป็นเด็ก หรือว่าเป็นลูกหลานก็ตามแต่ว่าเราเคารพเรารักพ่อเราเทิดทูนพ่อเรา เราไม่ได้คิดว่าพระพุทธเจ้านี่เป็นศาสดาเป็นครูเรานะ เราคิดว่าเป็นพ่อเราแล้วก็เป็นแม่เรา ถ้าใครทำลาย หลักธรรมหลักวินัยหรือเอาพ่อเราไปขายทอดตลาดนี่ มันเป็นเดือดเป็นร้อนเนี่ยมันเครียดแค้นไม่ใช่อะไรหรอก มันก็เทือนไปหมดทั่ว สามแดนโลกธาตุเนี่ยอยากเห็นพระแท้ไม่ใช่อะไรหรอกอยากเห็นผู้ที่เคารพศาสดา สมณโคดมพุทธเจ้าแท้ อยากเห็น เปรียบพระศาสดาสมณโคดมพุทธเจ้าเป็นพ่อเหมือนแม่ผู้นั้นจะเคารพปั๊บเลย ถ้าเปรียบเป็นศาสดาเป็นครูบาอาจารย์มันก็เป็นปกติแต่ถ้าเป็นพ่อเป็นแม่ล่ะ มันคนละอย่างนะ นั่นมันฝังลึกเลย แต่พูดถึงทางโลก ผัวเมียก็ธรรมดา แต่ถ้าพ่อถ้าแม่ ทีนี้จะบอกว่าฝังลึกเลยนะปั๊บมันก็ลงแต่นั่นมันสุดแล้วนั่นมันไม่มีที่ไปแล้วนะถ้าผัวเมียทะเลาะเบาะแว้งกันเลิกกันก็ไปเอาใหม่ได้ ลูกไม่ดี ก็สามารถที่จะทิ้งได้ แต่ว่าพ่อแม่มันทิ้งไม่ได้ที่ นั่นเรื่องของเรื่องมัน ลูกไม่ดีเราก็ยังจัดการ หรือทิ้งมันได้ แต่ว่าพ่อแม่เราทิ้งไม่ได้ นั่นผัวเมียก็ทิ้งกันได้แล้วไปหาใหม่ก็เต็มโลกเต็มสงสาร นั่นพ่อแม่ทิ้งไม่ได้ถ้าเราลึกถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นพ่อเป็นแม่นี่ทุกอย่างก็จบตรงนั้นฟังลึกเลยท้อไม่ขึ้น อันนี้พ่อพูดให้ลูกหลานฟังทั่วโลกนั่นเราบวชมาก็เพื่อมรรคเพื่อผลนะมันเราไม่ได้บวชมาเพื่ออย่างอื่นนะ จะให้เราเทศอย่างอื่นนี่เราเทศไม่เป็นนะ หนึ่งเดียวก็คืออรหันต์หนึ่งเดียวก็คืออรหันต์ ใครจะว่าเราเป็นของปลอมใครจะว่าเราลวงโลกใครจะว่าเราอวดอุตริแล้วแต่นะ เราเพียรพยายามอยู่นี่ กระเสือกกระสนดิ้นรนอยู่ ใครจะด่าใครจะว่าใครจะหาเรื่องหาราวเรานี่เราไม่เข้าไปเข้าข่ายนะเราถือว่าโลกธรรมแปด เราถือว่าพวกนั้นเป็นศิษย์พระเทวทัตเป็นศิษย์ของพวกผู้เหลืองห่มหมาเราเอางั้น เราก็ฟังเราก็ฟังหูไว้หูนี่ กล้าไหมล่ะ ถ้ากล้าก็รักษาหลักธรรมหลักวินัยร่วมกันที่ เป็นหนึ่งกันเดียวกันด้วยธรรมด้วยวินัยแตกแยกกันหายมันเลย กี่นิกายเลยที่แตกแยกไปกี่ครูบาอาจารย์ล่ะนี่ก็ว่าสายนั้นสายนี้หนึ่งเป็นเปรตเป็นผีหรือไง นั่นแหละเรียกว่าทำสังฆเภทนั่นหลวงพ่อจะพูดอย่างนี้นะ การทำสังฆเภทมันเป็นบุญเป็นกุศลหรือ นั่นอนันตริยกรรมห้านะ รวมเป็นหนึ่งที่ทำที่วินัยมันก็สิ้นเรื่อง อันนี้ก็แตกแยกกันหาขาย พระพุทธรูปทอดตลาดดูที่ นี่เราไม่เคยเป็นตั้งแต่บรรพชามาจนถึงวันเราตายโน่น อันนี้พูดเพื่อสะกิดใจ ชาวพุทธทั่วโลกนะ นี่ไม่ได้พูด เรื่องอื่นนะก็พูดเรื่องการรักษาหลักธรรมหลักวินัย พูดเรื่องความเคารพเทิดทูนในศาสดาในพ่อในแม่คือพุทธเจ้า เราจะเป็นลูกที่ดีหรือเป็นลูกที่เลว หลวงปู่เป็นคนดีมาตั้งแต่เป็นฆราวาสนะ อย่าลืมนะ คำว่าด่างพร้อยด้วยการทำให้พ่อแม่เดือดร้อนนี่เราไม่มี ด่างพร้อยทำให้หมู่ให้คณะให้น้องให้พี่ให้วงศาคณาญาติเดือดร้อนแม้แต่นิดหนึ่งไม่มี เรานี่เสมอต้นเสมอไปแม้บวชมาไม่ต้องพูดถึงหรอก คำไหนคำนั้นนะเรานี่ สัจจบารมีที่เราสั่งสมรมบารมีมานี่ไม่ใช่ว่าธรรมดา เราจะตายด้วยสัจจบารมีเราเท่านั้น พุทธศาสนาจะเจริญรุ่งเรืองอยู่แม้นิดนึงก็ยังดี เราอธิษฐานจิตแล้วไง ลูกก็ได้ยินได้ฟังบ่อยๆนะถ้าพระรูปไหนที่ทุศีลเป็นพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่มีพรรษามากหรือหมู่คณะพระเล็กพระน้อยหรือสามเณร ตอนนี้เราไม่ได้ไปกราบสามเณรเราพูดถึงพระที่เรากราบที่เราไหว้ พระผู้หลักผู้ใหญ่ ฝ่ายผู้ปกครองหรือฝ่ายคันธธุระ หรือวิปัสสนาธุระก็แล้วแต่ละที่เราไปกราบไปไหว้จุดใดก็ตาม ถ้าพระรูปนั้นไม่ทรงธรรมทรงวินัย ทรงใจเปรตใจผีใจหมูใจหมา เป็นชนิดที่บอกว่าพระเหลืองห่มหมา นั่นไม่ถือธรรมไม่ถือวินัยเป็นใหญ่ ถือทิฏฐิมานะเป็นใหญ่ศีลวิบัติศีลด่างพร้อยศีลทะลุศีลขาด ถ้าเรากราบพระรูปนั้น ขอให้พระรูปนั้นจงวิบัติความหายนะจงเกิด นี่คือสัจจบารมี เราอยากรักษาไว้ซึ่งธรรมซึ่งวินัย เมื่อเรากราบแล้วพระรูปไหนยังอยู่เป็นปกติ เราจะนึกตึกตองดู ว่าสมควรกราบสมควรไหว้หรือไม่ แต่ถ้าพระรูปไหนเราไปกราบไปไหว้แล้ววิบัติปั๊บเราก็จะทราบทันทีเลย ว่าพระรูปนั้น เป็นพระที่ทุศีล เป็นพวกว่าเหลืองห่มหมา เราตั้งแต่แล้วไงพวกเทวดาในหมู่โลกธาตุแสงกวจักรวาลเขาก็รับทราบแล้วจนตลอดพรหมโลกโน่น เนี่ยพวกนี้เป็นโสดาบันสกิทาคาอนาคาเยอะนะ พวกเทวดานี่ สัมมาทิฏฐิก็เยอะมิจฉาทิฏฐิก็เยอะ นั่นเราไม่เข้าไปก้าวก่ายตรงนั้นแต่ว่าเราพูดถึงเรื่องสัจจะของเรา ที่เราได้ตั้งไว้ตั้งปณิธานแล้ว ตั้งแต่วันออกบรรพชาแล้วก็ตั้งปณิธาน ในมรรคในผล วันที่เราออกสงเคราะห์โลกเราก็ตั้งปณิธานในการที่แสวงหาคนดีพระดี แต่เมื่อแสวงหาคนดีพระดีได้ยากเราก็เลยตั้งสัตว์ใหม่เอางี้ แต่พระรูปไหนที่เรากราบที่เราไหว้เป็นพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่มีพรรษามากหรือหมู่หรือคณะก็ตามหรือครูบาอาจารย์ธรรมดาก็ตาม ถ้าพระรูปนั้นเป็นพระที่ทุศีลศีลวิบัติศีลด่างพร้อยศีลขาดศีลทะลุ เป็นผู้ที่ไม่มีศีลและธรรมใดๆเลยถ้าเรากราบก็ขอให้พระรูปนั้นจงวิบัติความหายนะจงเกิด เห็นไหม เราอยากเห็นเป็นไปตามนั้น เราอยากเห็นว่า สัจจบารมีของเราที่ได้สร้างสมอบรมบารมีมาเนี่ยเต็มภูมิแล้ว เราไม่คิดที่จะกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกนี้จะส่งผลขนาดไหน เห็นพุทธเจ้าไหมนะ อีก7 วัน แผ่นดินจะสูบสุปพุทธะนั่นเห็นไหม ไม่มีทางนะอานนท์ แผ่นดินจะต้องสู่พระเทวทัตลงมหาเวจีนรก ไม่มีทางที่พระเทวทัตจะได้เห็นพระพักตร์เราตถาคตอีก ก็เป็นไปตามนั้นทุกอย่าง อันนี้เราเป็น ศากยบุตรพุทธชิโนรส ลูกต้องเข้าใจด้วยนะศากยบุตรพุทธชิโนรสนะ อย่าลืมว่าหลวงปู่เกิดจากธรรมของพระพุทธเจ้านะ เราอยากเห็น สัจจะที่เราสั่งสมอบรมบารมีมานี่ส่งผลในปัจจุบัน ขณะนี้เดี๋ยวนี้เลย เพราะเราไม่เอาภพชาติอีกแล้ว นั่น เป็นชาติสุดท้ายของเราเราไม่กลับมาเกิดอีก เราอยากเห็น พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองไม่ได้สาปแช่งใครนะ เนี่ย พูดตามความเป็นจริง ถ้าเราอยู่ศาสนาจะรุ่งเรืองด้วยสัจจะบารมีเราเนี่ยเราก็เกิดปีติ สู้ อยู่ได้ แต่ถ้ามันไม่มีผลใดๆเกิดขึ้น นั่นพระชั่วครองโลกครองศาสนา คนชั่วครองโลกครองศาสนา มันก็ไม่คิดที่จะอยากอยู่ นั่นไม่อยากคิดที่จะร่างขันไง ให้ก็เป็นไปตามกาลเวลาของมันนั่นนะพูดให้ลูกหลานฟัง อันนี้เราอยากเห็นพระนิกายต่างๆรวมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันด้วยธรรมด้วยวินัย ไม่อยากเห็นแตกแยกสามัคคีกัน แตกแยกกันทำไมถ้าไม่มีทิฏฐิมานะ ไอ้เรานี่เข้าไปได้หมด นิกายไหนล่ะ นั่นมหานิกายหรือธรรมยุต ก็พากันแต่งตั้งกันขึ้นมานี่ มีนิกายเดียวก็คือนิกายธรรมนิกายวินัยที่พระเจ้าทรงบัญญัติถูกต้องดีงามดีไหม รวมกันแล้วก็จบสิ้นเรื่องปฏิบัติตามนั่นศีลก็ให้มันสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วย221ข้อที่ แล้วจะเอาอะไรล่ะ พระเจ้าบัญญัติห้ามก็จะไปทำที่พระเจ้าอนุญาตก็ทำตามนั้นที่ อันนี้ก็คิดนึกตึกตามอะไรก็ทำกันไปทำกันไป นู่นไปขายทอดตลาดเครื่องรางของขลัง ขายตะพึดตะพือ ว่าตัวเองเลือกตัวเองประเสริฐนี่แหละก็ที่เราได้ตั้งฐานก็เรื่องนี้แหละ เราอยากจะเห็นความศักดิ์สิทธิ์ เราอยากจะเราอยากจะให้สัตว์โลกเห็นความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธศาสนาไง แต่เรานี่เห็นแล้วรู้แล้วล่ะว่าศักดิ์สิทธิ์ชนิดที่เลิศประเสริฐไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดในไตรโลกธาตุนี้ เท่ากับความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ได้เลย นั่นไม่มีฤทธิ์เดชใดๆที่จะเทียบเท่ากับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ได้เลย นั่นขนาดนั้นหรือเห็นมาแล้วนะ คือแน่ใจตายใจนั่น ลงใจชนิดที่บอกว่าฝังลึกถอนไม่ขึ้น เราจึงประกาศอย่างนั้นพูดให้ลูกหลานฟัง อย่าเขียนพระดีวาสุจิกาดี ทำให้พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงต่อไปอ่ะครับขออนุโมทนาลูกสาธุ